มื้อนี้ ถนนคนเดินเขมราฐคนหลายขนาดพี่น้อง บรรยากาศคึกคักนักท่องเที่ยวมาอายะเต็มเลยครับ เสาร์ที่9ส.ค.2568 บรรยากาศถนนคนเดิน ครับ คนมาหลายเนาะ
น้องนิวน้องนิวอยู่ไหนน้องนิวเขาเป็นคนเก่งน้องนิวพูดไทยถูกหรือไทยถูกเดี๋ยวคุณครูกิ่งเอาเพลงมาลงนะคะเอาทางด้านโน้นนะคะ ไก่ อะไรแก้วค่ะ ท่านขุนภูริประสาทนะคะบ้านท่านขุนภูริประสาทวันนี้ทางชมรมนะคะชุดแรกก็จะเป็นการแสดงระบำสี่ภาคนะคะสารคอนเทนต์นะคะแล้วก็ชุดที่4นะคะเอาชุดที่3การแสดง
อาวัดดูที่1 2 1 2 1 2
ปิดคิ้วหน่อยนะฮะเพราะว่าอากาศมันร้อน ก็ ขอเชิญนะครับ